สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้านะคะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณชลพร ณ พินทากร ดิฉันปวีณาฟักทอง และอาจารย์ภาษามือค่ะ อาจารย์จันทราสุขสัจธรรมค่ะ
ค่ะข่าวใหญ่ที่ติดตามกันมาตลอด สอง วันที่ผ่านมานะคะก็คือความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากของอาคาร
ค่ะ
ยูเพลส คอนโดมิเนียมที่พังถล่มลงมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามค้นหาร่างคนงานที่เสียชีวิตใต้ซากอาคารถล่มตลอดทั้งวันนะคะถึงแม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็สามารถที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้อีก ห้า คนค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะได้ปฏิบัติการค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร ยูเพลส คอนโดมิเนียมที่เป็นอาคารกำลังสร้างนะคะสูง หก ชั้นถล่มลงมาในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้ทำการรื้อปล่องลิฟต์แล้วก็เริ่มค้นหาตามจุดที่ติดค้างอยู่แล้วก็สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ ห้า คนทราบชื่อก็คือนายใกล้รุ่งทับคอนบุรีอายุ สามสิบเจ็ด ปีสัญชาติไทยนางเพียบมงคลอายุ สามสิบสี่ ปีสัญชาติไทยซึ่งทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันนายสิทธิโชคแกมณีอายุ สิบแปด ปีและนายธนากรตรีเมฆอายุ สิบหก ปี จากนั้นนะคะเวลาประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบชื่อนะคะโดยตลอดการทำงานเมื่อวานนี้ของเจ้าหน้าที่นะคะค่อนข้างที่จะยากลำบากทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นล่าช้าแต่ว่าการดำเนินการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตก็ยังคงดำเนินไปตลอดทั้งคืนสรุปยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุตึกถล่มตอนนี้มีอยู่จำนวน แปด คนค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประมาณการนะคะว่าสามารถที่จะค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือรวมถึงหาร่างของผู้เสียชีวิตได้แล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าวันนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีการระดมทั้งเรื่องของกำลังเจ้าหน้าที่และก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งเป็นเครื่องจักรกลใหญ่นะคะมาช่วยในการค้นหาด้วยแต่หนึ่งเรื่องที่คนให้ความสำคัญคือสาเหตุของการถล่มของอาคารครั้งนี้ค่ะซึ่งล่าสุดตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็แถลงเรื่องของการจับกุมผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้แล้วนะคะหลังจากที่ทางศาลเองอนุมัติหมายจับผู้ต้องหา ห้า คนด้วยกันโดยนายศักดิ์สิทธิ์อินทองนะซึ่งเป็นวิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างนายเพ็ญศรีกิติไพศาลนนท์นะคะซึ่งเป็นผู้ขออนุญาต ก่อสร้าง นายเดี่ยวปราบโจรผู้รับเหมาช่วงและนายบุญยกรหีบทองกรรมการผู้จัดการบริษัทยูเพรสจำกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่งเองก็ควบคุมตัวทั้งสี่คนเนี่ยนะคะมาแถลงข่าวหลังจากที่ศาลจังหวัดธัญบุรีอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาห้าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อาคารยูเพรสคอนโดถล่มลงมาในข้อหาร่วมกันกระทำการโดยประมาทเป็นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บ โดยนายศักดิ์สิทธิ์วิศวกรผู้ควบคุมงานก่อสร้างยอมรับนะคะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากความไม่เรียบร้อยในการก่อสร้างโดยเฉพาะการเทปูนมากกว่า สี่สิบ คิว ทั้งที่คอนกรีตในชั้นก่อนๆหน้านี้ยังไม่แห้งดีแต่ว่าเขาบอกนะคะว่าไม่ทราบว่าเป็นจุดไหนของอาคารเนื่องจากว่าเป็นช่วงของวันหยุดยาวจึงไม่ได้เข้าไปควบคุมงานด้วยตนเอง ขณะที่นายเดี่ยวค่ะซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่วงให้ข้อมูลนะคะว่าหัวหน้าบริษัทรับเหมาที่ชื่อกบไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงได้สั่งให้เทคอนกรีตได้ตนจึงสั่งคนงานค่ะให้เทคอนกรีตลงไปและไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น ทางด้านของนางเพ็ญศรีผู้ขออนุญาตก่อสร้างนะคะก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ขณะที่พลตำรวจตรีศรีวราสิงห์รังสิพรามนกุลนะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยว่าผู้ต้องหาในคดีนี้ยังเหลืออีกสามคนด้วยกันค่ะคือนายชาไมชนเกิดเทศผู้รับเหมาก่อสร้างนายจิระขันมั่นผู้ควบคุมงานซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีส่วนอีกหนึ่งคนนะคะคือนางสาวกัญญารัตน์หีบทองในฐานะที่เป็นนิติบุคคลและส่วนตัวบุคคลนะขณะนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปต่างประเทศยังไม่สามารถติดต่อได้ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไป
ซึ่งอาคารที่ถล่มลงมานะคะเป็นโครงการก่อสร้างที่พักอาศัยแบบคอนโดมิเนียมซึ่งไม่ได้เป็นอาคารเดี่ยวตั้งอยู่เพียงอาคารเดียวแต่ว่ามีหลายอาคารนะคะซึ่งทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็พร้อมที่จะเข้าไปตรวจสอบอาคารข้างเคียงที่มีการก่อสร้างแบบเดียวกันหลังจากที่สรุปผลตรวจสอบอาคารหกชั้นที่พังถล่มออกมาสรุปออกมาว่าน่าจะมีสามประเด็นที่เป็นสาเหตุด้วยกันค่ะโดยนาย
ค่ะ
Suchatvee สุวรรณสวัสดิ์นะคะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็สรุปผลการตรวจสอบอาคาร ยูเพลส คอนโดมิเนียม หก ชั้นที่พังถล่มลงมาที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะโดยมั่นใจว่าเกิดจากสาเหตุสามประเด็นด้วยกันก็คือแบบอาคารการรับน้ำหนักและกำหนดมิติโครงสร้างให้เป็นมาตรฐานวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างมีคุณภาพมาตรฐานเพียงพอหรือไม่และกระบวนการขั้นตอนการก่อสร้าง ถูกต้องตามการควบคุมงานหรือว่ามีการเร่งก่อสร้างหรือไม่โดยต้องมีการพิจารณาความแข็งแรงของรอยต่อระหว่างพื้นกับเสาด้วยนะคะทางด้านนายอเนกสิริพานิชกรค่ะประธานสาขาวิศวกรรมโยธาก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจากการตรวจสอบโครงสร้างแล้วก็ตรวจสอบแบบแปลนก็พบว่าเป็นการก่อสร้างแบบติดตั้งแผงสำเร็จรูปหรือการก่อสร้างแบบแผ่นพื้นซึ่งจะมีรอยต่อระหว่างแผ่นพื้นกับเสาซึ่งก็พบว่าเสาริมซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่เสาโดยเสาริมซ้ายมีความอ่อนแรงรับแรงเฉือนเจาะไม่ได้เต็มพื้นที่ประกอบกับมีการเทคอนกรีตบนชั้นดาดฟ้าและแผงไม่สมบูรณ์มีนั่งร้านค้ำยันในการก่อสร้างแผ่นพื้นมีจำนวนไม่เพียงพอทำให้เสาต้นดังกล่าวที่บอกว่าอ่อนแรงสูญเสียตำแหน่งค่ะจึงทำให้คานรับน้ำหนักไม่ไหวจึงเกิดเหตุการณ์พังถล่มลงมาไปฟังเสียงประธานสาขาวิศวกรรมโยธาค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์สามอันก็คือหนึ่งเสานี้มีความแข็งแรงด้านการแรงเฉือนต่ำสุดสองมีการเทคอนกรีตในบริเวณนี้สามก็คือค้ำยันนะครับของอาคารบริเวณที่จะเทพื้นสุดท้ายเนี่ยนะครับสามเหตุนี้เนี่ยน่าจะทำให้อาคารนี้มีการวิบัติของเสาต้นริมก่อนหลังจากนั้นก็จะกระจายความเสียหายไปยังเสาต้นข้างๆนะครับ ซึ่งใช้เวลารวดเร็วมากแล้วก็พังถล่มลงมาพร้อมกันทีเดียวนะครับ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็จะเข้าไปตรวจสอบอาคารข้างเคียงที่มีการสร้างในแบบเดียวกันค่ะหากว่ามีการร้องขอเข้ามานะคะว่าการก่อสร้างนั้นได้ปฏิบัติตามพรบการควบคุมอาคารหรือไม่อย่างไรค่ะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้เองนะคะญาติของผู้ที่สูญหายไปก็ยังคงติดตามเรื่องของการค้นหาแต่สำหรับคนที่รอดชีวิตมาแล้วเขาบอกว่าเหมือนกับปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้มาได้นะคะอย่างเช่นนายกล้าณรงค์ปราบภัยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองเขาอดทนค่ะอยู่ใต้ซากอาคารนานถึงยี่สิบเจ็ดชั่วโมงโดยเขาบอกนะคะว่ากำลังใจที่ทำให้เขาอดทนและต่อสู้จนสามารถรอดชีวิตครั้งนี้ได้เนื่องจากว่าเขาคิดถึงแม่แล้วก็ตั้งใจว่าจะเดินทางกลับไปพบแม่ค่ะไปติดตามรายละเอียดและความรู้สึกครั้งนี้จากรายงานกันค่ะ
ค่ะ
นางประทีปอรุณศรีดูแลนายกล้านรงค์ปราบชัยซึ่งเป็นบุตรชายอย่างใกล้ชิดหลังบุตรชายรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากเหตุการณ์อาคารยูเพรสถล่มลงมาโดยเจ้าหน้าที่สามารถช่วยนายกล้านรงค์ออกมาได้หลังติดอยู่ในซากปลักหักพังนานถึง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
โอ้ยกังวลไปหมดแม่อธิบายไม่ถูกไม่มีคำอธิบายขอให้เปลี่ยนจาก เขามาเป็นแม่หรือว่าอะไรคิดกันนึงเลิกไปสารพัดนะมันมีชีวิตอยู่ก็ขอให้รอดออกมาอย่าใจขาดอยู่ในนั้นเลยนะจ้ะ เขาให้รอดพูดได้อะไรได้อย่างนี้นะจ้ะ
ขณะที่นายกล้านรงค์เปิดใจถึงวินาทีที่ถูกอาคารทับว่าไม่รู้ตัวมาก่อนเพราะนอนพักผ่อนอยู่ชั้นล่างและพอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าถูกซากอาคารทับจนขยับตัวไม่ได้โดยรอบมีเพียงเพื่อนคนงานที่ถูกอาคารทับอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น
นอนหลับนะครับ ได้ยินแต่ฮึ่มลืมตาขึ้นมาก็ทับหมดแล้ว ไม่ไม่คิดว่าจะรอดนะครับ คงช่วยไม่ทันแล้ว มีหนึ่งคน เขาเสียแล้ว ตึกถล่มแต่สี่โมง ห้าโมงเขาเสียแล้ว
นายกล้านรงค์ยอมรับว่าระหว่างที่อยู่ใต้ซากอาคารคิดว่าไม่น่าจะมีชีวิตรอดเพราะเห็นเพื่อนคนงานเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาประกอบกับร่างกายอิดโรยเพราะขาดน้ำอาหารและอากาศจนกระทั่งได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือทำให้เขารวบรวมกำลังใจที่จะต่อสู้โดยบอกกับตัวเองว่าจะยอมแพ้ไม่ได้เพื่อจะได้กลับไปพบหน้าแม่อีกครั้ง
มันเฉยดิ้นยังไงก็ออกไม่ได้รอเขาเจาะลงไปช่วยเฉย ยังไงก็ออกไม่ได้ถ้าเขาไม่เจาะลงไป มันไม่มีทางออกครับ ให้แต่น้ำครับ เจาะลงไปนานครับกว่าเขาจะเอาน้ำไปให้ ไม่ท้อแล้ว หายกลัวไม่กลัวเลย พบแม่พบหมอนะทหาร ดีใจครับที่เขาไปช่วย
ขณะที่อาการของนายกล้านรงค์แพทย์โรงพยาบาลปทุมธานียืนยันว่าในภาพรวมไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากขาที่ถูกหินทับไม่รุนแรงถึงกับต้องตัดขาจะมีเพียงช่องท้องและสะโพกเท่านั้นที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามีเลือดคลั่งภายในหรือไม่ที่แพทย์จะต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
ซึ่งเหตุการณ์ตึกถล่มนะคะเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งในบ้านเรานะคะซึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเหตุการณ์ตึกถล่มช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงเดือนสิงหาคมอาจจะเป็นช่วงฤดูของฤดูฝนก็เป็นได้นะคะซึ่งแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายแล้วก็เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยในวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสาม สิงหาคมก็เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะถ้าหากว่ายังจำกันได้เหตุการณ์อาคารโรงแรมถล่มครั้งใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยก็ทีมข่าวก็ได้รวบรวมเหตุการณ์ย้อนสถิติตึกถล่มที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในบ้านเรานะคะติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
เหตุการณ์คอนโดยูเพลสถล่มครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่สำหรับวงการก่อสร้าง โดยประธานสาขาวิศวกรรมโยธายอมรับว่า หลังจากนี้ผู้ดำเนินการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรผู้ออกแบบหรือผู้รับงาน จะต้องละเอียดรอบคอบและทำความเข้าใจกันให้ถูกต้อง เพื่อการดำเนินงานที่ราบรื่น และไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยเช่นนี้อีก ซึ่งกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ที่อยู่อาศัยเป็นอย่างมาก
ถ้าเกิดคนไม่มั่นใจว่าการก่อสร้างในประเทศเนี่ยไม่ได้มาตรฐานอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องยุ่งมากเลย ดังนั้นเนี่ย วิทยาฐานเป็นหน้าที่นะครับที่จะต้องหาว่าอาคารนี้มันมีสาเหตุจากการพังทลายเนี่ยจากอะไร นะครับมิฉะนั้นถ้าให้คำตอบไม่ได้เนี่ยผมเข้าใจว่าความกังวลของคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งประชาชนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะยิ่งตกใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำครับ